มีช่วงนี้นะชี้ 10-16 มิถุนายนนะบอกเลยการเงินทั่วโลกมีปัญหา เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันว่าทั้ง7เนี่ยมันจะต้องยังไงใครจะได้วางแผนถูกแล้วที่สำคัญนะชี้ต้องเสี่ยงโชคคนอย่างเราต้องมากับโชค
สัปดาห์ดวงดี
พี่อะทำไว้ให้แล้วทั้ง7วันสำหรับทุกๆคนในกลุ่มเราจะได้เฮงจะได้รวยไปด้วยกันเริ่มที่การงานก่อนการงานการเงินนะอันนี้มันเป็นคันลองที่มันผูกไปเลยนะชี้โดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาช่วงนี้จะมีความกังวลเยอะในเรื่องความมั่นคงของการเงินเพราะว่ารายจ่ายมันออกเยอะแต่รับเนี่ยมันก็รับได้ในระเท่าเดิมแต่รายจ่ายฟุ่มเฟือยค่อนข้างมากฉะนั้นต้องระวังดีๆโดยเฉพาะการตามใจคนในบ้านแม่พี่น้องญาติโกโหติกาทุกคนเขาจะมาขอพึ่งเราเพราะเรารวยในสายตาเขาเราก็ต้องทำใจนิดนึงนะแล้วก็ถ้ามองในเรื่องของโชคลาภ ให้ซื้ออายุตัวเองหรือเอาวันเดือนปีเกิดตัวเองมาบวกรวมกันอย่างเช่นเกิดวันที่4เดือน12ก็เป็น4บวก1บวก2ปีพศ2532ก็2บวก5บวก3บวก2บวกไปเลยแล้วได้เลขเท่าไหร่ลองไปซื้อดูแต่ในกรณีที่บอกว่าไม่พี่มันออกซ้ำไปแล้วมันเลขก็อยู่แนวเดิมอะลองเปลี่ยนเป็นอายุตัวเองก็ได้นะคะเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยจะให้โชคแต่โดยเฉพาะอายุกับวันเดือนปีเกิดของคนวันจันทร์เฮงแน่นอน พอมาคนวันอังคารได้รจนากระสังทองหงุดหงิดมันต้องอยู่ในเกณฑ์ปรับตัวเยอะในเรื่องการใช้เงินเพราะว่าอาจจะมองเรื่องเศรษฐกิจโลกก็ได้ว่าช่วงนี้ทองมันผันผวนขึ้นน่ากลัวลงน่ากลัว ฉะนั้นในเรื่องการใช้เงินหรือการทำงานอะไรต่างๆโปรเจกต์ลูกค้าที่บอกจะจ่ายเงินมันอาจจะเลื่อนนะชี้ต้องทำใจนิดนึงส่วนเรื่องโชคลาภมาจากคนรักคู่ครองถ้าเรามีแฟนเราซื้อเลขแฟนได้เลยหรือในกรณีเราโสดแต่เรามีคนแอบรักแอบชอบอยู่ไปจัดเอากับคนนั้นได้เลยแต่ในกรณีที่เราไม่มีทั้งคนรักคนแอบรักหรืออะไรเลยซื้อเลขคนที่คุณสนิทสนมแทนได้มันจะช่วยเหลือกันได้ในงวดเนี่ยวันที่16ต้องจัดเลยส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคะได้เทพธิดาแมงป่องจะมีความหงุดหงิด ในเรื่องการใช้เงินเพราะเราเป็นคนสตรองเป็นคนหาเงินเก่งแต่อย่าลืมว่าหาเงินเก่งชอบประมาทแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บเงินจะใช้จ่ายทีจ่ายเยอะจ่ายก้อนตุ้มใหญ่เลยไม่เคยแบบจ่ายทีละเล็กเล็กน้อยฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้3วันมาแล้วนะใช้เงินเก่งทั้งนั้นเลยฉะนั้นต้องเพลาๆวางแผนการเก็บเงินทั้งจันทร์ทั้งอังคารทั้งพุธเลยนะคะอันนี้จะเห็นเด่นชัดแต่เรื่องโชคลาภนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่บุพการีของเราในกรณีที่คุณแม่ยังอยู่ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ได้เลยแต่ในกรณีที่คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วนะชี้พี่จะบอกเลยนะเราต้องไปซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ คนอื่นแทนหรือที่เป็นคุณพ่อก็ได้นะคะเพราะเลขญาติผู้ใหญ่จะให้โชคโดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงยกเว้นถ้าคุณแม่เสียแล้วมีคุณพ่ออยู่เอาคุณพ่อก่อนแต่ถ้าหมดทั้งพ่อทั้งแม่ค่อยว่ากันนะคะส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีอันนี้ไพ่ดีนะเธอได้พระแม่นางกวักเทพเจ้าแห่งโชคลาภตามตำนานบอกว่าเป็นลูกสาวของเจ้าพ่อเขาเขียวบางคนจะบอกอย่างนี้แต่ฉันบอกเลยว่าจะเขียวไม่เขียวหรือจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ในพื้นดวงเรื่องการเงินดีจ้ะราบรอยมรดกพัดหวีใครที่เขาเคย แบบจะรับปากจะให้เงินเราอ่ะเขาก็จะให้หรือบางทีบางเคสที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มันจะได้การเงินของสัปดาห์นี้จะได้แบบฟุกๆซะเยอะเสี่ยงโชคบ้างประปรายหรือจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อได้เลยเลขที่ให้โชคของคุณนะคะบอกเลยนะคนวันนี้ ต้องซื้อเลขที่อยู่อาศัยนะคะนอนพักที่ไหนซื้อที่นั่นในกรณีที่วีคเนี้ยเรามีเดินทางไปต่างจังหวัดเราอาจจะซื้อเลขที่พักได้หรือจะซื้อเลขที่พักปัจจุบันที่เราอยู่ก็ได้หรือบางคนในกรณีอย่างพี่อะตัวอยู่ที่หนึ่งบ้านอยู่เอกสารอยู่ที่หนึ่งเนี่ยให้เอาตัวเรานอนอยู่ที่ไหนเราซื้อที่นั่นจะเฮงนะจ๊ะมาต่อกันที่คนวันศุกร์ได้พระรามแผงสอนช่วงนี้มีแต่โปรเจกต์ใช้เงินวางแผนนู่นนี่นั่นแต่จำเอาไว้ว่าเราคิดจะใช้เงินเงินยังเข้าอยู่ฉะนั้นไม่ต้องกลัวคนวันศุกร์การเงินยังไปได้มันมาควบคู่กับงานแล้วในช่วงสัปดาห์นี้เรามีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจะมีเกณฑ์ใช้เงินแต่คิดซะว่า เงินออกจากกระเป๋าเท่าไหร่มันจะ return กลับมา2เท่าฉะนั้นบางครั้งต้องลงทุนก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเฮงอาจจะเฮงมาจากแบบ เลขไฟบินเลขตั๋วเครื่องบินหรือเลขเบอร์มือถือของตัวเองคนวันศุกร์มีโชคกับการสื่อสารการเจรจาการเดินทางเล่มเป็นเลขสายลมอะไรเงี้ยจะให้โชคนะจ๊ะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะได้พระแม่คงคาการเงินยังไปได้เรื่อยๆยังเป็นที่พึ่งพิงของทุกๆคนอยู่จัดไปเลยถ้าถามว่ากังวลเครียดเงินจะหมุนได้ไหมคิดไปเถอะแต่เงินมันยังเข้าฉะนั้นไม่ต้องดราม่าไม่ต้องกลัวเพราะคุณน่ะดวงแข็งแล้วถ้าอยากจะเฮงกว่าเดิมลองทำบุญถวายน้ำปานะเข้าวัดหรือปล่อยปลาหน้าเขียงจะช่วยได้ไม่จำเป็นต้องกี่ตัวเอาที่เราสะดวกใจทำไปเลยนะคะและถ้ามองในเรื่องอยากจะเสี่ยงโชคล่ะบอกเลยนะคะซื้อเลขการทำบุญเลขการทำบุญจะให้โชคคนที่เกิดวันเสาร์เยอะเลยจ้ะ อ่ะมาต่อกันที่วันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระพิรุณรายจ่ายยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มมาเยอะเลยเหมือนกระเชยก้นรั่ว อุดทั้งนั้นโผล่ทั้งนี้มีแต่รายจ่ายแต่จำเอาไว้ว่าช่างมันเถอะเราฟาดเคราะห์ไปก่อนเพราะสัปดาห์ก่อนๆนั้นเราเฮงเรารวยเราปั้งไปแล้วสัปดาห์นี้ไม่เป็นไรค่ะเสียเงินนิดหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นและถ้ามองในเรื่องของโชคลาภอยากจะให้มองข้ามเหลือเกิน <laughs> เพราะว่ามันเป็นลักษณะเข้าก็ออกหรือถ้ามีก็เพียงเล็กน้อยงดได้งดแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงก็เอาดูแล้วก็ซื้อเลขที่ตัวเองชอบไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องฟังแกชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นหรือใครมายัดเยียดขายเราอาจจะหยิบใบแรกที่เขายื่นให้เลยคนมันจะเฮงซื้อเลขอะไรก็เฮงแต่อาจจะไม่ได้ถูกรางวัลที่1แต่มีใกล้เคียงทำให้เรายิ้มได้นะจ๊ะในสัปดาห์นี้แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะเราจะมีอะไรมาเม้าท์มอยให้ฟังชี้อย่าลืมจดเอาไว้แล้วทำให้ข้อมูลให้ FC ด้วยนะจ๊ะ เกือบลืมบอกแน่เกือบลืมสำคัญเลยนะคือเรื่องเลขคนทั้ง7วันนะบอกเลยว่ามีเลขมงคลประจำตัวอย่างเช่นคนที่เกิดวันจันทร์เลขนำโชคคือ42แล้วก็ 042 กับ 040 นะจ๊ะคนที่เกิดวันอังคารเลขนำโชคคือ 20 แล้วก็ 88 จ้ะ 20 และ 88 คนเกิดวันพุธเลขนำโชคคือ 12 แล้วก็ 25 12 แล้วก็ 25 อยากรวยต้องซื้อแบบมีสตินะจ๊ะไม่ใช่เทหมดไม่ได้ส่วนคนวันพฤหัสเลขนำโชคคือ 29 แล้วก็ 295 จ้ะ บอกเลยคนวันพฤหัสนะมีโชคจากพระแม่นางกวักยังก็เฮงวันศุกร์เลขนำโชคคือ 11 แล้วก็เลข 17 จ้ะ 11 แล้วก็ 17 วันเสาร์เลขนำโชคคือ 32 แล้วก็ 27 32 และ 27 และวันสุดท้ายนะคะวันอาทิตย์เลขนำโชคคือ 14 แล้วก็ 04 จ้ะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันใหม่